ในสมถกรรมฐาน คือกรรมฐานที่เป็นไปเพื่อความสงบทางจิต โดยให้เป็นสมาธิ จิตตั้งมั่น มีอารมณ์เป็นหนึ่ง หรือฌานอารมณ์เป็นหนึ่ง หรือฌาน จิตที่เพ่งอยู่กับสิ่งหนึ่งมีอารมณ์เป็นอันเดียว นี้จัดอยู่ในหมวดหมู่ แห่งสมถกรรมฐาน ในสี่สิบอย่างนี้ มีกรรมฐานอยู่อีกบทหนึ่งซึ่งเรียกว่า ธาตุกรรมฐาน ธาตุกรรมฐานนั่นโดยใจความ ท่านสอนให้พิจารณา ว่าร่างกายของเรานี้ ประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ดังที่เราทั้งหลายเข้าใจกันดีอยู่แล้ว ส่วนใดที่เข้มแข็งที่เข้มแข็ง ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อน มีกระดูกมีเนื้อตับไตไส้พุง ผมขนเล็บฟัน หรือตั้งแต่เกสาถึงมัทเกมัทลงคัง เป็นธาตุดิน ส่วนใดที่เอิบอาบ เหลว ตั้งแต่ปุโพน้ำเหลืองถึงมุตตังน้ำมูดเป็นธาตุน้ำ ส่วนใดที่ยังกายอบอุ่น ส่วนใดที่ยังกายอบอุ่น ซึ่งความอบอุ่นนี้มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก เช่นความอุ่นหรือความร้อนที่เผาอาหาร ที่บริโภคเข้าไป ให้ละลายไปย่อยไปขับถ่ายออกไป ร่างกายที่มีธาตุน้ำนี้ถ้าไม่มีความอุ่น ก็จะเย็นชืด อยู่ไม่ได้ และอีกส่วนหนึ่งก็คือธาตุลม ธาตุลมก็คือ ความไหลไปไหลมาของอากาศคือธาตุลม ในร่างกายเช่นหายใจ ในร่างกายเช่นหายใจเข้าและหายใจออก เลอบ้างผายลมบ้าง อาการเหล่านี้ที่ออกมาตามทวารนั้นๆเรียกว่าธาตุลม คืออาการที่เคลื่อนไหวได้ หยิบได้งอได้พับได้เดินได้ ล้วนแล้วแต่เป็นคุณภาพของธาตุลม และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือ เป็นเครื่องกำหนดหมายรู้ว่าเมื่อยังมีลมหายใจเข้าออกอยู่ ชีวิตจินทรีย์ยังมีอยู่ ถ้า ลมหายใจไม่มีแล้ว เป็นก็เป็นเครื่องตัดสินว่าตาย ก็เป็นเครื่องตัดสินว่าตาย แต่คนที่ไม่ต้องหายใจยังมีอยู่ ผู้ที่เข้าฌานสมาบัติ ผู้ที่สลบไป ผู้ที่ยังอยู่ในครรภ์มารดา เหล่านี้ถึงแม้ไม่มีอาการหายใจแต่ชีวิตยังมีอยู่ รวมความว่าธาตุลมยังปนปลืออยู่ผสมอยู่กับธาตุอีกสามประการนั่นเอง แต่ไม่แสดงออกมา ท่านสอนให้รู้ว่า ร่างกายของคนเรานี้ประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมดังได้กล่าวมาแล้ว มาผสมผสานกันพอเหมาะพอดีกัน เหมือนกับว่าเราดำเอาดินเหนียวมาก้อนหนึ่ง ถ้าเป็นดินเหนียวล้วนๆไม่มีน้ำมันจะแข็งกระด้าง จะปั้นเป็นรูปอะไรไม่ได้ ต้องมีส่วนน้ำผสม พอมีความเหนียวขยายตัวได้ แต่งได้ปั้นได้ตามความประสงค์พอเหมาะ ของสิ่งที่เราปั้นด้วยประการต่างๆให้เป็นรูปคนได้เป็นรูปนกได้เป็นรูปของใช้ได้ แต่ถ้าหากว่าน้ำมันมากเกินไป มันก็ไหลปั้นไม่ติด จึงต้องอาศัยความพอเหมาะพอดีร่างกายนี้ก็เหมือนกันอาศัยความพอเหมาะพอดีร่างกายนี้ก็เหมือนกัน ต้องอาศัยความพึ่งพาซึ่งกันและกันถ้ามีแต่ธาตุดินก็แข็งกระด้าง ต้องอาศัยธาตุน้ำ เพื่อให้เกิดความ อ่อนตัว ถ้ามีแต่ธาตุดินธาตุมีความอุ่นในภายในก็จะเย็นชื่น ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟทั้งสามประการนี้ ต้องอาศัยการถ่ายเท ความเปลี่ยนแปลงปรับปรุง ให้เกิดความ กระตุ้นให้เกิดความถ่ายเทอย่างหายใจเข้า ทางการแพทย์ว่าหลอดลม หายใจเข้าไปที่ปอด ปอดก็ทำการฟอกธาตุน้ำ ไปที่ปอด ปอดก็ทำการฟอกธาตุน้ำ คือมีอากาศ ก็ทำการฟอกธาตุน้ำคือเลือด เลือดที่ถูกฟอกแล้วก็ส่งไปยังหัวใจ นั้นด้วยพลังของธาตุลมด้วย หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ตลอดร่าง ถ้าอันหนึ่งอันใด หลอดลมตีบ อากาศเข้าปอดไม่ได้ปอดก็ฟอกไม่ได้ ปอดพิการทำงานไม่ได้เลือดเข้ามาคั่งค้างฟอกไม่ได้ หัวใจก็ขาดเลือด ชีวิตของบุคคลก็ อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ชีวิต เหมือนเส้นด้าย ชีวิตเหมือนฟองไข่ ชีวิตเหมือนพยับแดดเปราะบางกรอบ หวั่นไหว คือมีโอกาสตายมากเพราะเปราะบางมาก ด้วยอาการอย่างนี้ ท่านจึงสอนให้พิจารณา ถึงความตาย คือมรณสติ เพราะเหตุที่ร่างกายเปราะบาง เพราะเหตุที่ร่างกายเปราะบาง เพราะฉะนั้นธาตุสี่จึงอาศัยซึ่งกันและกัน หมุนเวียนไปอย่างนี้พออยู่ไปนานๆเข้าธาตุใดธาตุหนึ่งเกิดพิการ ก็เริ่มเจ็บเริ่มป่วยเริ่มอ่อนแอลง ไปนานๆเข้าร่างกายชราภาพลง ทุกสิ่งทุกอย่างก็อ่อนแอลง ไม่แข็งแรงเหมือนอย่างเดิม ไม่ว่องไวเหมือนอย่างเดิม และเมื่อ อ่อนแอลงเหมือนคนสี่คนแบกของอยู่ คนแอลงเหมือนคนสี่คนแบกของอยู่ คนไหนอ่อนแอมากคนนั้นก็ทับก็พับลงก่อน อีกสามคนก็ทานไม่ได้ ของสิ่งหนึ่งต้องแบกด้วยกันสี่คน คนใดคนหนึ่งอ่อนแอฝ่า อีกคนหนึ่งอ่อนแอฝ่า ไม่มีกำลังล้มลงอีกสามคนก็อยู่ไม่ได้ ฉันใดกายนี้ก็เหมือนกันเหมือนธาตุสี่ธาตุหนึ่งธาตุใด พังแตกสลายไป ร่างกายนี้ก็อยู่ที่เรามีอยู่มียามีการแก้ไขกันต่างเพียงเพื่อบรรเทา ไม่ใช่ เป็นเครื่องสามารถให้ทรงอยู่ได้เพียงแต่บรรเทาเท่านั้นเอง คล้ายกับเครื่องยนต์ ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งบกพร่องลงไปเขาแก้ไขสิ่งนั้น เช่นระบบของน้ำมันไม่ดี เครื่องยนต์จึงไม่ติดก็ต้องแก้ไขในระบบน้ำมัน ระบบไฟไม่ดี เครื่องยนต์ไม่ติดก็ต้องแก้ไขเรื่องระบบไฟนี้ฉันใดกายนี้ก็เหมือนกัน อาพาธส่วนไหน ก็แก้ไขในส่วนนั้นพอให้ฟื้นขึ้น ก็เป็นไปด้วยช่วงระยะหนึ่งระยะหนึ่ง เพราะฉะนั้น คนเมื่อถึงสิ้นพลาดไปหมด อะไรอะไรก็ช่วยเหลือไม่ได้ ธาตุดินก็หมดสภาพ ธาตุน้ำก็หมดสภาพ ธาตุไฟก็หมดสภาพธาตุลมก็หมดสภาพ ก็ช่วยไม่ได้อันนี้เป็นธรรมชาติเป็นอยู่อันนี้เป็นธรรมชาติเป็นอยู่อย่างนี้ โลกจะมีมากี่ หลายหมื่นหลายแสนหลายล้านปีสักเท่าไรก็ตาม สภาพของสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีอาการมีธรรมชาติเป็นอย่างนี้ มีอาการมีธรรมชาติเป็นอย่างนี้ สัตว์ทั้งหลายเหล่าใดเกิดมาอยู่ในภาวะเป็นสัตว์ชนิดใด อ่อนแอแข็งแรงรูปร่างเล็กรูปร่างใหญ่ ก็เป็นไปช่วงอายุหนึ่งอายุหนึ่งของสัตว์และยิ่งไปกว่านั้นยังมีเครื่องตัดรอน ให้สิ้นก่อน ถึงกำหนดไขก็มี เช่นต้นไม้ ตะเคียนมะค่าแม้จะใหญ่โตแข็งแรง บังเอิญถูกพายุแรง บังเอิญถูกพายุลมหมุน ทำให้ขาดทำให้หักทำให้โค่นมันตายก่อน ก่อนอายุไข ที่จะมีอยู่ได้ก็มีมนุษย์นี้ก็เหมือนกัน เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความตายคือแก่ชราภาพไปตามอายุ ตายผิดปกติในโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมาก ตายวิบัติในแก่อุบัติเหตุต่างๆ หรือถูกอาวุธต่างๆเป็นต้น ไปของมนุษย์เราของสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่อย่างนี้ ได้ฟังเทศของหลวงปู่เทศท่านสอนเรื่องธาตุกรรมฐาน ท่านว่าที่เราจะเห็น ว่ามนุษย์เรามีธาตุสี่ดินน้ำไฟลมจนถอนความยึดมั่นถือมั่นได้นั้น ต้องปฏิบัติอย่างนี้ก่อน คือหนึ่งธาตุดิน ให้พิจารณาร่างกายนี้ว่าเป็น พิจารณาร่างกายทั้งหมดนี้ เป็นธาตุดินทั้งหมดเหมือนก้อนดินก้อนหนึ่ง แล้วก็เพ่งดูกายของเรานี้ว่าเป็นก้อนดิน จนเห็นกายนี้เป็นก้อนดิน เป็นกองดิน จนเห็นกายนี้เป็นก้อนดิน เป็นกองดิน ความรู้สึกของจิตเห็นกายนี้เป็นกองดินเป็นกองดิน แล้วพึงหมั่นพิจารณาและพึงตั้ง สติอารมณ์เพ่งดูก้อนดินนั้น ให้เกิดความชำนาญ เมื่อเกิดความชำนาญแล้ว ใช้ปัญญาพิจารณาก็จะเห็นว่า แท้จริงกายนี้ไม่มีอะไร เมื่อเห็นว่ากายนี้มีแต่ก้อนดินไม่มีอะไร ประการแรกก็จะต้องต้องถอนสมมติ ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นบุคคลเราเขาออกไปได้ ความยึดมั่นถือมั่นนั้น ความยึดมั่นถือมั่นนั้น ในตัวตนนี้ มีอยู่สองระดับ ระดับสมมติ ระดับบัญญัติ ระดับสมมติ คือรู้ว่าตัวเรามีศีรษะมีหูมีเขา ครั้นเมื่อ ใช้จิตเพ่งดูจิตดูตัวของเราเอง เหลือแต่ก้อนดิน ก็เห็นว่าสิ่งทั้งปวงไม่มีอะไรมีแต่สมมติไว้เท่านั้น และเมื่อมีความชำนาญเพ่งดูดังกล่าวมาแล้ว พิจารณาเห็นตามความเป็นจริง ว่าแม้ก้อนดินนี้ก็เป็นของว่าง เป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ย่อมเปลี่ยนแปรสภาพไป ความที่เคยบัญญัติว่าสิ่งนี้เป็นนี้สิ่งนั้นเป็นนั้นก็หมดไป ก็หมดไป นี่ถอนอัตตานุทิฏฐิ ความเห็นว่าเป็นตัวเป็นตนอย่างหนึ่ง แม้ธาตุน้ำก็เหมือนกัน เพ่งดูกายนี้ทั้งหมดให้เป็นน้ำให้หมด แม้ธาตุไฟก็เช่นเดียวกัน เพ่งดูความอบอุ่นในร่างกายนี้ให้เห็นเป็นไฟ ให้เห็นเป็นความร้อนก่อน และความร้อนให้มากเข้าเกิดเป็นไฟ จนและความร้อนให้มากเข้าเกิดเป็นไฟ จนไม่มีตัวไม่มีตนเป็นแต่กองไฟเป็นแต่เปลวไฟ แล้วก็พิจารณาเพ่งดูธาตุลม ลมเข้าหายใจเข้าหายใจออก ว่าในการต้องดูธาตุอื่นดูลมอย่างเดียว จนร่างกายนี้มีแต่ลมไม่มีสิ่งอื่น ไม่มีบุคคลตัวตนเราเขา แต่ละอย่างละอย่างดังได้กล่าวมาแล้วว่าเพ่งธาตุดินก็ให้รู้ว่ากายนี้มีแต่ดิน ไม่เพ่งธาตุน้ำก็ไม่ต้องไปจึงคำนึงถึงธาตุดินธาตุไฟธาตุลม ถ้าเพ่งธาตุไฟก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงธาตุดินธาตุธาตุน้ำธาตุลม ถ้าเพ่งดูธาตุลมก็ไม่ต้องคำนึงถึงธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟ เพ่งดูอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ต้องไปนึกถึง เพ่งดูอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ต้องไปนึกถึงธาตุอื่น ให้เห็นแต่ละอย่างละอย่าง เมื่อเห็นแต่ละอย่างละอย่างชัดเจนปรากฏอย่างนี้ก็จะเห็นชัด ถอนความยึดมั่นถือมั่นง่าย พอรู้แล้วเห็นแล้วว่า แล้วก็สลายไป ไม่มีอะไรยั่งยืนอยู่ได้ แต่ภาพแห่งความเป็นจริงเป็นอยู่อย่างนี้ เหมือนสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ มีโต๊ะเก้าอี้เป็นต้นเขาทาด้วยสีต่างๆ และสีเหล่านั้นก็ลอกไปสลายไป โต๊ะเก้าอี้ต่างๆยึดไว้ด้วยวัตถุคือเหล็ก ต่อไปต่อไปก็ผุพังไปสลายไป ต่อไปต่อไปก็ผุพังไปสลายไป คำว่าโต๊ะก็ไม่มีคำว่าเก้าอี้ก็ไม่มี ที่เรียกว่าโต๊ะว่าเรียกเก้าอี้เพียงบัญญัติไว้เท่านั้น ถ้าไม่มีบัญญัติไว้ก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรว่าอะไร บอกว่า ไปเอาไอ้นั่นมาสิไอ้นั่นคืออะไร ไปเอาไอ้นี่มาสิไอ้นี่ก็คืออะไร ก็ไม่รู้จึงต้องบัญญัติทีนี้บัญญัติแล้วว่าติด ติดอยู่บัญญัตินั้นกายนี้ก็เหมือนกัน คนนั้นคนนี้คนนั้นเป็นหญิงคนนี้เป็นหญิงคนนี้เป็นชาย คนนั้นงามคนนี้ไม่งาม คนนั้นหนุ่มสาวคนนี้แก่เฒ่า ล้วนแล้วแต่สมมติบัญญัติ ทั้งสิ้น ที่แท้คือธรรมชาติ ที่เกิดมาแล้วมีอยู่อย่างนี้เป็นอยู่อย่างนี้ ไม่ต้องไปตั้งชื่อเขาก็เป็นอยู่อย่างนี้ ไปตั้งชื่อเขาก็เป็นอยู่อย่างนี้ไม่มีอะไรไปค้ำไปจุนไปหนุนเขาไว้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตั้งชื่อว่าเราไม่แก่ เราก็ต้องแก่ เราไม่ตาย เราก็ต้องตาย ไม่จุนไม่หนุนไม่ได้เป็นอยู่อย่างนี้ สภาพความเป็นจริงอย่างนี้ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายความเกิดมีขึ้นแล้วความแก่ความเจ็บความตายก็ปรากฏขึ้น ตามลำดับถึงที่สุด เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นก็มีความดับเหมือนอย่างสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นก็มีความดับเหมือนอย่างพระอัญญาโกณฑัญญะ ท่านได้ดวงตาเห็นธรรมคือพระศาสดาได้แสดงทรงแสดงอริยสัจสี่ ทุกข์ความไม่สบายกายไม่สบายใจ ทุกข์เป็นปริญญาณยธรรม ธรรมที่ควรกำหนดรู้ คือรู้ตามความเป็นจริงไปแก้ไขไม่ได้ แก่เป็นทุกข์ไปแก้ความแก่ไม่ได้ ตายเป็นทุกข์ไปแก้ความตายไม่ได้ให้รู้ ให้รู้ไว้อย่างนั้น คือรู้แล้วมั่น รู้แล้วจะไม่หลงไหล รู้แล้วจะไม่เกิดไปเกิดความชอบใจพอใจในสิ่งนั้น เพราะสิ่งนั้น จะต้องมีความแก่ความเจ็บความตาย ถ้ามีความรัก ในรูปบุคคลในบุคคล ในรูปบุคคลในบุคคล ชายรักหญิงหญิงรักชาย หญิงก็ต้องแก่เจ็บตายชายก็ต้องแก่เจ็บตาย ความรักนั้นที่เขาเรียกว่าความรักเป็นอมตะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นอมตะ ความรักต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายตามวัตถุนั้นๆด้วย เพราะฉะนั้นทุกข์ท่านให้กำหนดรู้ว่าต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย และรู้ต่อไปว่าทุกข์นั้นมาจากอะไร ทุกข์นั้นมาจาก ความเกิด ความเกิดนั้นมาจากอะไรก็มาจากตัณหา เหมือนกับว่า ต้นมะม่วงเกิดมาจากอะไร มาจากเมล็ด ในเมล็ดนั้นมีอะไรก็มียาง ยางก็เหมือนกับตัณหา เมื่อมีตัณหา ก็มี ความทะเยอทะยาน ก็มี ความทะเยอทะยาน เช่นเกิดมาแล้วนะเมื่อมีตัณหาความทะยานอยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ คืออยากเกิดเป็นอย่างนั้น อยากเกิดเป็นอย่างนี้ ชีวิตขอให้ชีวิตเป็นอย่างนั้น ขอให้ชีวิตเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นไปด้วยอำนาจของตัณหา ทีนี้ตัณหาเมื่อมีอยู่ ก็มีความเกิดเช่นเดียวกับเมล็ดมะม่วงที่มียังมียาง ก็เกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้น ทุกข์ เพราะแก่ ทุกข์เพราะตายจึงแก้ไม่ได้ จะแก้ได้ต้องแก้ที่ตัณหา เพราะทุกข์เป็นผลของตัณหา ท่านจึงกำหนดว่าหานั้นเป็นปหาตัพพธรรม ควรละเสีย ควรทำลายเสีย ควรทิ้งออกไป ปล่อยเสียวางเสีย เพราะเป็นปหีนธรรม ตัณหาก็เลว ภวะตัณหาก็เลว วิภวะตัณหาก็เลว ไม่มีอะไรที่จะทำให้ดีได้ กามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา ทั้งสามตัวสามอย่างนี้ ไม่มีอะไรที่จะปลดเปลื้องทุกข์ได้ไม่มีอะไรที่จะปลดเปลื้องทุกข์ได้ มีแต่ให้ทุกข์ มีแต่ให้แก่เจ็บตาย หาความสุขที่แท้จริงไม่ได้ ตัณหาในบางอย่าง ที่ได้สมความปรารถนาในวัย แต่เป็นความสุขเพียงนิดเดียว เหมือนฝนตกมาหนึ่งหา มีความสุขเพียงเท่าฝนเม็ดเดียว หนึ่งหาเขาว่ายังไง ถ้าบอกว่าอาบาตไปตั้งไว้กลางแจ้ง ถ้าฝนตกมาเต็มแจ้ง ถ้าฝนตกมาเต็ม น้ำเต็มเมื่อไรโดยไม่ต้องรองฝนมันตกไปในบาตรนั่นเอง เต็มบาตรนี่ก็หนึ่งหา ในหนึ่งหานั้น ความสุขของกามตัณหาเพียง เม็ดฝนเม็ดเดียว กามตัณหาเพียง เม็ดฝนเม็ดเดียว ที่บุคคลหลง หลงไหลติดอยู่พัวพันอยู่ ส่วนทุกข์อีกมากมาย อันหนึ่งคนเรา คันเมื่อแก่เฒ่าวัยแล้ว เพิ่งนึกเพิ่งคิดได้จะหาเครื่องพ้นทุกข์ในขณะนั้นมันหาไม่ทัน หาไม่ทันการต้องตายเสียก่อน จึงว่าตายอยู่ในกองทุกข์ มีทุกข์ท่วมทับจึงตายมีทุกข์ท่วมทับจึงตาย แต่พระอริยเจ้าทั้งหลาย อยู่เหนือความทุกข์นั้น พระองค์ไม่ได้ตายเพราะทุกข์ทับถม จึงเรียกว่านิพพาน เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนว่าตัณหา ที่เราสวดให้ธรรมมาจากกัปปวัตสูตร จักขุงอุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาปาวิชาปาทิอโลโคปานิ จนถึง เห็นรู้จริงตามความเป็นจริงแล้ว ว่าตัณหานั้นเป็นของเลวจึงเป็นตับปัญปหาตัพพธรรมควรละเสีย การที่จะละตัณหาได้นั้น หาได้นั้น ไม่ใช่เป็นของง่ายๆแต่ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งสุดวิสัยของมนุษย์เรา ท่านจึงได้แสดงผล แห่งความดับตัณหาและว่า มีความสุขอย่างไร คือแสดงได้แก่ความดับตัณหา ดับความร้อนของกามตัณหา ดับความอยากของภวะตัณหา ดับความหลงงมงายของวิภวะตัณหา เมื่อดับได้กามตัณหาหมด เป็นนิโรธ ดับได้กามตัณหาหมด เป็นนิโรธ ภวะตัณหาหมด เป็นนิโรธ วิภวะตัณหาหมด เป็นวิโรธ แต่แต่นิโรธนั้น จะเกิดมีขึ้นได้ก็คือมรรค ได้แก่ปฏิปทาปฏิปทาข้อปฏิบัติ คืออริยมรรคมีองค์แปด ในอริยมรรคมีองค์แปดนั้นก็คือมีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะดำริชอบ สัมมาวาจาเจรจาชอบ สัมมากัมปะ สัมมาวายามะเพียรชอบสัมมาสติระลึกชอบสัมมาสมาธิตั้งใจไว้ชอบ รวมความรวบยอดก็คือศีลสมาธิปัญญา สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเป็นศีล สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นจิตตสิกขาหรือสมาธิสิกขา สัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะเป็นปัญญาสิกขา เพราะฉะนั้นมรรคมีองค์แปดจึงเป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญา ศีลสมาธิปัญญาที่มีชื่ออย่าง กิเลสอย่างหยาบที่จะพึงร่วงทางกายและวาจา บุคคลผู้บำเพ็ญธรรมท่านจึงสอนให้รักษาศีลก่อน ขจัดลอกคราบ ความหยาบหยาบทางกายทางวาจาออกไปเสียก่อน ทางวาจา คราบที่สกปรก ด้วยปาณาติบาตด้วยชินนาทานเป็นต้นออกไปแล้ว ก็ให้พึงรักษาจิตต่อไปกิเลสยังไม่หมดเท่านั้น ยังไปอยู่ที่จิต พึงทำจิตให้สงบ ด้วยการเจริญจิตให้สงบ ด้วยการเจริญกรรมฐาน การเจริญกรรมฐาน จิตของบุคคล ต่างกันไม่เหมือนกันคือนึกคิดต่างกันชอบต่างกัน บางคนชอบความสวยความงามเขาเรียกว่าราคะจริต อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธเรียกว่าโทสะจริต และราคะจริตโทสะจริตนี้ บุคคลถอนยาก สละยากทิ้งยากเพราะมัวเมาอยู่ในราคะโทสะโมหะเป็นโมหะจริต ใครคนใดคนหนึ่งบ้าง หลงในรูปบ้างหลงในรสบ้างหลงในเสียงบ้างหลงในกลิ่นบ้างหลงในสัมผัสบ้าง ของไม่ดีเข้า